สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน หนึ่งช่องสื่อสารของ World Wide Web เสวนา for you net วันนี้เราอยู่ที่ครัวสองพี่น้องครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับเป็นร้านเล็กๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ พอดีเคยมา กับเพื่อนครั้งหนึ่งก็เลยก่อนที่ ไปแวะทานข้าวตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าแล้วครับ บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ จะมีภารกิจที่จังหวัดสระบุรีก็เลยแวะ รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ไปดูกันครับว่าครัวสองพี่น้อง น่ารักยังไงกับข้าวแบบไหน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดร.อุ๋งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวสองพี่น้องนะครับ อำเภอ พลจังหวัดขอนแก่น เป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักครับ แต่รสชาติไม่เล็กครับอร่อยครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมด้วยนะครับ มีสันนอกสันนอกหมูสันสะโพกริบอายเนื้อใบพาย หางตะเข้ก็มีครับปีกไก่หมักเกลือเนื้อเสียบเนื้อไม้เนื้อสไลด์นะครับ จัดงานลงงานเลี้ยงนะครับ มีในส่วนของ ท้องแซลมอนวันนี้ ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ เนื่องจากอยู่ในช่วง โควิด อันนี้คือพี่น้องใช่ไหมครับนี่ ใช่ไหมครับพี่กับน้องที่ว่าเนี่ยครัวพี่น้องนี่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงลูกครับเจ้าของร้านสองคน
เอาแล้วสองคนนี้คือใครคือกุ๊ก
ใช่ครับ
สองคนนี้คือกุ๊กนะครับกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับ เก๋ไก๋ที่ในส่วนของ รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงสมัยเก่านะครับ บรรยากาศที่นั่งนะครับมีทั้งโซฟาสบายๆเหมือนกินที่บ้านนะครับ พอดีมี ภารกิจเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีครับมีบรรยาย ADR นะครับเลยแวะนะครับแวะมา รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ด้านนอกครับด้านนอกของทางร้านนะครับ ครัวสองพี่น้อง บรรยากาศร้านกระจกนะครับน่ารักนะครับ ต้นเฟิร์นนะครับต้นเฟิร์น อยู่ด้านนอกก็บรรยากาศ ในส่วนของด้านนอกก็ มีโต๊ะนั่ง สบายๆนะครับ ด้านหลังเป็นสวนนะครับ เป็นสวน ห้องน้ำ นั่งได้เหมือนกันครับ แต่น่าจะเป็นตอนกลางคืน ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสายเมืองพล แวงใหญ่แวงน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดร.อุ๋งกับร้านครัวสองพี่น้องเลยนะครับขอบคุณครับ ด้านบนมัน